สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับแป้งในรายการ แป้งป่วนไมคราฟนะคะ จะเป็นยังไงนะไปดูกัน เซิร์ฟที่แป้งมาป่วนนะคะ คือเซิร์ฟ PVP นะ วิอู้ อ้าวสวัสดีค่ะ พี่พี่สี่สิบสองไทม์ สี่สิบสองไทม์ นี่นะคะ ไอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยว มือมือแหลกแหลก แหลกแป๊บนึงแหลก นี่แน่นี่แน่ คนเกลียนเว้ย เอ้ยอย่าไปยุ่งคนอัดคลิปอยู่มันแหลก โคตรแหลก นี่ เดี๋ยว ต่างคนต่างมองไม่เห็น ต่างมองไม่เห็น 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 หนี เออ มันหนีละ โอเค บอย บาย บอย บอยบ้านแก อะไร อ้าว สวัสดีเจเจ โอ้ วันนี้เจอน้องเจเจด้วย ไอ้บ้า ไม่ใช่ รองเท้า อย่าเลย วันนี้เรามาป่วนไหมครับ เราไม่ได้มาเล่น แต่เรามาป่วน ก็ถือว่ามาเล่นปะ เออ ใช่ งั้นแหละ อะไรเธอตีใครเมื่อกี้ ไอ้นี่ใช่ไหม เอ้ย เอ้ย นี่แน่ มาป่วนก็ให้มันสนุกหน่อย อย่ากวนดิ อ้าว เดี๋ยวนะ What ไอ ที คิว combo join the game what จะ ไม่เย็นไม่เย็นนะฮะ ตอนนี้ฆ่าคนไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งคนฮะ อ้าว ออกทำไมล่ะจ๊ะ แน่จริงอย่าใช้ของไม่ได้ใช้นี่ อันนี้เรามาป่วนหรือมาเสือก โอ้ ดู มีอะไรเล็กๆด้วยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย ว่ายังไม่ได้ทำลื้อเลย อืมส่องแป๊บ ผิดคนแล้วน้อง เดี๋ยวนะโอ้ยแหลก กลับมุมเดิม คนแหลกแหลกมาก คลิปป่วนไหมครับ ครั้งนี้ป่วนมาก ป่วนมาก อามป่วน เดี๋ยวนะ โอเคกลับแบบเดิม โจกับเจเจ แล้วก็จีจี แล้วก็จุจุคือ อะไรเว้ยเฮ้ย ลงมา ลงมาแล้ว ทำอะไร โอ้ย ไอ้แน่น่ะ เจเจกับโจโจ ชื่อจริงโจ จริงจริงจริงมันต้องชื่อจริงๆกับโจโจ
นี่เอามาแล้วเริ่มแล้วเริ่มมามาปะแล้ว
อะไรเล่าวันนั้นหนูเก็บไว้ ไม่ได้เอามาป้า เอาจะใส่ไว้ในนั้น เอาแล้วย่าเอาออกมาทำไมตอนนั้นนะมันก็อยู่ในนั้นอยู่แล้ว
มันไม่สวย
มันก็อยู่ในนั้นอยู่แล้วย่าป้า
มันไม่สวยงาม
ก็ตัวเองวางเองไม่สวยงาม What the ใครยังไม่มีพวกมั่ง ใครยังไม่มีพวก ใครยังไม่ สำหรับวันนี้ขอลาตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย คลิปนี้ป่วนไมครับจบแค่นี้นะ